ฮัลโหล baby นาตาชายิ้มหวานเลยนะคะ หนูกำลังเปลี่ยนแพมเพิร์สอยู่ คนเราเปลี่ยนแพมเพิร์สเขาต้องยิ้มกันเบอร์นี้เลยเหรอ เอ๊ะ ไหนยิ้มหวานให้ดูอีกทีได้ปะ อีน่ารักที่จุดเลย วันนี้เสื้อหนูน่ารักมากชมพูมากเลย เป็นพี่หมีสีชมพูนะคะ หวานเหมือนนาตาชาเลยวันนี้ทำไมหนูปากแดงล่ะคะ อุ้ยหนูยังกับทาลิปสติกเลย วันนี้หนูทาลิปสติกเหรอทำไมปากแดงอ๋อเหรอคะอุ้ยหน้าเหมือนหน้าหนูก็เหมือนแต่งหน้าเลยวันนี้มันมีชมพูชมพูเต็มหน้าเลยอะลูก โอ้โหวันนี้หนูเป็นสาวเลยนะคะ สาวสวยของ daddy โอ้เขิน daddy เหรอหึเขิน daddy เหรอเออน่ารักจังเลย โอ้โหยิ้มหวานไม่หยุดไม่เลิกเลยค่ะโอ้โหยิ้มไม่หยุดเลย อืม น่ารัก